ที่จังหวัดตากนะฮะเจ้าหน้าที่จับกุมชิ้นส่วนประกอบอาวุธปืนได้มากกว่า 2,000 ชิ้น คาดว่ากำลังจะลำเลียงไปส่งให้กองกำลังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับขณะที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 3503 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นบริเวณบ้านห้วยแห้งหมู่ที่ 9 ตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดบนทางหลวงหมายเลข 105 แม่สอดท่าสองยาง ก็มีการตรวจค้นรถกระบะคันหนึ่งแต่ว่าคนขับรถนี่ท่าทางจะมีพิรุธนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยขออนุญาตตรวจค้นภายในรถ ปรากฏว่าไปเจอชิ้นส่วนอาวุธสงครามภายในรถบรรจุอยู่ในกล่องสีน้ำตาล 7 กล่องด้วยกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรถ จึงประสานตำรวจสภ.แม่ระมาดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ระมาดร่วมกันตรวจสอบ เป็นชิ้นส่วนประกอบอาวุธปืน 2,132 ชิ้น ประกอบด้วยคันบังคับการยิงอาวุธปืนเล็กยาวจำนวน 719 ชิ้น นกปืนอาวุธปืนเล็กยาวจำนวน 698 ชิ้น ส่วนประกอบชุดเครื่องลั่นไกอาวุธปืนเล็กยาวจำนวน 715 ชิ้น คนขับรถก็คือนายโซเซโฟนเต้อายุ 32 ปี เขาถือหนังสือเดินทางสัญชาติเมียนมานะครับ เจ้าตัวอ้างว่านำกล่องชิ้นส่วนทั้งหมดมาจากกรุงเทพจะไปส่งให้กับชายคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าสองยาง ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าชิ้นส่วนอาวุธดังกล่าวเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับกองกำลังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลนะฮะจับกุมผู้รับชิ้นส่วนอาวุธปืนที่ปลายทาง แล้วก็มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง แต่ในเบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายโซเซโฟนเต้ซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยไว้ในข้อหามีเครื่องประกอบอาวุธปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ